สวัสดีครับผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับหากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับด้วยเรื่องที่น่าสนใจนะครับจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของพ่อของเคียซ่านะครับล่าสุดนะครับเอริโกเคียซ่าพ่อของเคียซ่านะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของลูกชายนะครับผ่านทางตูโต้สปอร์ตสื่อของอิตาลีว่าเขามองว่าเคียซ่ากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยที่ลิเวอร์พูลนะครับเคียซ่ากำลังอยู่กับลิเวอร์พูลที่เป็นสโมสรชั้นนำของโลกที่กำลังอยู่ในอันดับที่ 1 ของลีกเขาจึงหวังว่าเคียซ่าและเพื่อนร่วมทีมจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสำเร็จช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเขาก็คงบอกกับเคียซ่าเหมือนที่เคยบอกในอดีตมาก่อนว่าให้เคียซ่าตั้งใจฝึกซ้อมต่อไปอย่ายอมแพ้และเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อโอกาสมาถึงความเสียใจคือข้อแก้ตัวของผู้พ่ายแพ้คำพูดนี้นะครับเป็นคำพูดปลุกใจที่เขาเคยบอกเคียซ่ามาแล้วตั้งแต่เคียซ่าอายุได้15ปีนะครับซึ่งสมัยนั้นเคียซ่าก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเหมือนกันนะครับจนเคียซ่าถามเขาว่าควรทำอย่างไรดีนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากเอริโกเคียซ่านะครับที่ออกมาพูดปลุกใจลูกชายของตัวเองให้สู้ต่อไปนะครับเพื่อตำแหน่งในทีมลิเวอร์พูลหลังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนักนะครับ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของซานเดอร์ เวสเทอร์เฟลอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลกันนะครับล่าสุดนะครับเกกอีแวนนักข่าวสายหงส์จากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ซานเดอร์ เวสเทอร์เฟลนะครับอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเป็นการส่วนตัวนะครับซึ่งเวสเทอร์เฟลนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจไว้หลายเรื่องเลยนะครับเรื่องที่1นะครับเวสเทอร์เฟลมองว่าลิเวอร์พูลกำลังจะเจอกับปัญหา Luxury Problem นะครับหลังปัญหาหรือปัญหาหรูนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังลิเวอร์พูลมีผู้รักษาประตูดีๆถึง3คนในทีมทั้งอลิสซง มามาร์ดาชวิลี่และเคลเลเฮอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเรื่องที่2นะครับเวสเทอร์เฟลยอมรับว่าเขาก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนคนอื่นๆนะครับที่เห็นลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับมามาร์ดาชวิลี่ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในยูโรครั้งล่าสุดได้นะครับแต่ก็มองว่ามามาร์ดาชวิลี่ดีพอแค่เป็นมือ2เท่านั้นเพราะสำหรับเขาแล้วนะครับอลิสซงก็ยังคงเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลอยู่ดี เรื่องที่ 3 นะครับเวสเตอร์เฟลมองว่าเคลเลเฮอร์พร้อมแล้วนะครับที่จะขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกหรือในทีมในแชมเปี้ยนชิพนะครับเพราะเขามองว่าเคลเลเฮอร์นะครับดีพอที่จะลงเล่นให้กับทุกทีมได้ แต่ถ้าเคลเลเฮอร์ยอมอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็จะทำให้ทีมลิเวอร์พูลมีปัญหาหรูเกิดขึ้นภายในทีมแน่นอนนะครับเพราะลิเวอร์พูลจะมีผู้รักษาประตูระดับท็อปถึง 2 คนที่เป็นตัวสำรองอลิสซง เรื่องที่ 4 นะครับเวสเตอร์เฟลมองว่าการหมุนเวียนตำแหน่งผู้รักษาประตูให้ลงแข่งนั้นเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะครับหากลิเวอร์พูลนะครับมีโปรแกรมการแข่งขันมากถึง 60 เกมต่อซีซั่นแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลได้ลงเล่นเพียง 38 ถึง 40 เกมเท่านั้นการปล่อยผู้รักษาประตูบางคนออกจากทีมไปจะถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะสามารถรักษาสมดุลภายในทีมได้ตอนนี้นะครับจึงถึงเวลาแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลควรระบุให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับว่าในซีซั่นหน้าผู้รักษาประตูมือ 1 และมือ 2 จะเป็นใครกันแน่นะครับการมีผู้รักษาประตูที่ดีหลายคนภายในทีมถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องจัดการด้วยวิธีการที่เหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของซานเดอร์เวสเทอร์เฟลนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข้อมูลจากทางเอเย่นของมาลิค โฟฟาน่ากันนะครับล่าสุดนะครับโบโบ โฟฟาน่าเอเย่นของมาลิค โฟฟาน่าปีกดาวรุ่งวัย 19 ปีของลียงก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางแอฟริกาฟุตว่าลิเวอร์พูลนะครับคือตัวเลือกอันดับหนึ่งในใจเขานะครับเชื่อว่ามาลิกสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงที่ลิเวอร์พูลได้และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเขาอยากเห็นมาลิกเป็นนักเตะเชื้อสายแอฟริกาอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จที่ลิเวอร์พูลต่อจากซาร่าและมาเน่นะครับแต่ถ้าต้องเลือกตามเหตุผลนะครับตัวเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดก็คือนิวคาสเซิลเพราะนิวคาสเซิลเป็นสโมสรที่ดีซึ่งอาจเป็นก้าวแรกในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนที่มาลิกจะย้ายไปร่วมทีมระดับท็อปของยุโรปนะครับ เขาเชื่อว่านะครับมาลิกสามารถประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกได้มาลิกมีคุณสมบัติคล้ายกันกับอามัด ดิยาโลปีกแมนยูนะครับคือมีความเร็วความแข็งแกร่งและสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้มาลิกจะฉายแววเก่งให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนในพรีเมียร์ลีกทีมลียงก็ยังคงจำเป็นต้องขายนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะฉะนั้นแล้วการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของมาลิกจึงยังคงมีความเป็นไปได้ ซีซั่นนี้นะครับมาลิค โฟฟาน่านะครับปีกดาวรุ่งวัย 19 ปีของลียง ลงเล่นไปทั้งหมด 35 เกมนะครับยิงได้ 10 ประตู และทำได้อีก 5 แอสซิสต์นะครับโดยนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวาตัวบนนะครับซึ่งทางเฟอร์มาเก็ตนะครับประเมินค่าตัวไว้ที่ประมาณ 25 ล้านยูโร หรือประมาณ 20 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนขยันของยุคนี้นะครับโรมาโน่นะครับยืนยันนะครับผ่านคลิปล่าสุดในช่องของเขาว่า ลิเวอร์พูลนะครับก็ยังคงชื่นชมและติดตามสถานการณ์ของดีน ฮุยเซ่นกองหลังดาวรุ่งของทีมบอร์นมัธอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับจนถึงขั้นนะครับได้ติดต่อไปทางเอเย่นของฮุยเซ่นไปบ้างแล้วเพื่อทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาว่ามากแค่ไหนและมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับดีน ฮุยเซ่นมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 50 ล้านปอนด์ซึ่งจะสามารถใช้งานได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยขณะนี้นะครับฮุยเซ่นกำลังได้รับความสนใจจากทีมต่างๆมากมายในยุโรปนะครับทั้งลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ